สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ หลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาหลายคนนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ถึงจะมีคนซื้อไก่แบบทุกวันเหมือนของ ส.มีสุวรรณ ก็อย่างที่ผมเคยบอกว่า ไก่ทำไก่พม่าก็ต้องมีเหลี่ยม มีแข้ง หาช่องตีเก่ง แผลคมๆ ปากไวๆ เหล่ากอที่ชนเดิมพันแพงๆ ชนะ มีถ้วยใหญ่ๆ ต้นเหล่ามีถ้วยใหญ่ๆ บ่อยๆ นะครับ ถ้าทำไก่เชิงก็ต้องเป็นไก่ล็อกมุดมัดกัดตีนะครับ ถ้าเราจะทำไก่สองแบบนี้ก็ลองทำตามที่ผมแนะนำนะครับ ผมไม่ได้พูดให้เชื่อ แต่ทำให้ดูนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมส่งไก่วันละ 40-50 กล่อง 70-80 กล่องทุกวันนะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วผมก็ทำจนได้ แล้วก็ทำให้คนเข้ามาซื้อทุกวันไหม แล้วผลงานของผมก็ออกไปทุกวันจริงอย่างที่ผมบอกไหมนะครับ ลองติดตาม ส.มีสุวรรณกันดูนะครับ